มหาสมุทรคือสถานที่แห่งความลึกลับ พลังและความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ภายใต้คลื่นที่ไหวกระเพื่อมคือโลกที่ตาของมนุษย์แทบไม่เคยเห็น โลกที่วิศวกรรมขั้นสูงได้มาบรรจบกับแรงดึงดูดแห่งการสำรวจอย่างไม่มีวันหมดสิ้น และในโลกที่ซ่อนเร้นนั้นเรือดำน้ำ Carsten Standfuss คือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมทางเรือดำน้ำสมัยใหม่ ไม่เพียงสร้างขึ้นเพื่อการทำงาน แต่ยังเป็นงานศิลป์ที่หลอมรวมความงดงาม เทคโนโลยีล้ำสมัยและพลังอันดุดันไว้ในร่างเดียว พร้อมพิชิตทั้งความเงียบลึกของใต้ทะเลและภารกิจอันท้าทาย ทันทีที่สายตาของคุณได้สบกับเรือดำน้ำ Carsten Standfuss ตัวเรือโทนสีน้ำเงินและขาวจะสะกดให้คุณหยุดมอง การออกแบบนี้เกิดจากหลักอุทกพลศาสตร์ที่แม่นยำ ทุกเส้นโค้งและมุมถูกคำนวณเพื่อให้แรงต้านน้ำน้อยที่สุดและความเร็วสูงสุด โทนสีน้ำเงินแทนความกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตของมหาสมุทร ส่วนสีขาวแทนความชัดเจน ความแม่นยำ และความบริสุทธิ์ในภารกิจส่วนหัวเรือเพรียวเรียวแหวกน้ำได้อย่างลื่นไหล ขณะที่ด้านข้างโค้งรับกันอย่างสมมาตรไปยังท้ายเรือซึ่งติดตั้งใบจักรขนาดใหญ่พร้อมขับเคลื่อนฝ่าทุกความท้าทาย Carsten Standfuss ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อแล่นไปในมหาสมุทร แต่ถูกสร้างมาเพื่อครองมหาสมุทร ตัวเรือชั้นนอกผลิตจากวัสดุคอมโพสิตขั้นสูง แข็งแรงแต่เบาคล่องตัวมากกว่ารุ่นเก่าและมีโครงสร้างทนแรงดันได้สูงสามารถดำลงไปในความลึกสุดขั้วซึ่งแรงกดของน้ำมหาศาลพร้อมบดขยี้ทุกสิ่ง ในความมืดเงียบลึกนั้นเอง Carsten Standfuss จะแสดงพลังเต็มที่กลมกลืนไปกับท้องทะเลแต่ยังคงเป็นผู้เฝ้ามองเงียบๆของเทคโนโลยีและความอดทน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนจากความงดงามภายนอกสู่ความซับซ้อนเชิงกลไก ห้องควบคุมคือหัวใจของเรือเต็มไปด้วยพลังที่เงียบสงัดจอแสดงผลนำทางดิจิทัลฉายภาพโซนาร์แบบเรียลไทม์ของพื้นทะเล เผยให้เห็นโลกที่ตาเปล่าไม่อาจมองเห็น แผงควบคุมหลายฟังก์ชันเรียงราย ไฟเลดสีน้ำเงินเขียวและแดงส่องสว่างสะท้อนถึงสีสันของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลภายนอก เก้าอี้กัปตันออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ควบคุมเรือได้อย่างแม่นยำแม้ในภารกิจที่ตึงเครียด แม้จะเป็นเครื่องจักรล้ำสมัยแต่ Carsten Standfuss ก็ยังให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของลูกเรือ หลังห้องควบคุมคือพื้นที่พักผ่อนที่ออกแบบเพื่อการปฏิบัติภารกิจยาวนาน พื้นที่เล็กแต่จัดสรรอย่างชาญฉลาด แสงไฟเลดอ่อนนุ่มช่วยสร้างบรรยากาศสงบแม้อยู่ในสถานการณ์กดดันสูง เป็นที่ที่ความผูกพันของลูกเรือเกิดขึ้น ท่ามกลางจังหวะชีวิตที่สอดประสานกับเสียงเครื่องจักรของเรือดำน้ำ สมรรถนะใต้น้ำคือจุดที่ Carsten Standfuss โดดเด่นที่สุดระบบขับเคลื่อนถูกออกแบบให้ทั้งเร็วและเงียบ ใบจักรพัฒนาเพื่อลดเสียงและฟองอากาศจากคาวิเทชันที่อาจถูกตรวจจับด้วยโซนาร์ทำให้สามารถเข้าใกล้เป้าหมายหรือสำรวจพื้นที่เปราะบางได้โดยไม่รบกวนระบบนิเวศทะเล เป็นทั้งเครื่องจักรล่องหนและแขกผู้สุภาพของท้องทะเล หนึ่งในภาพที่น่าประทับใจคือช่วงเวลาที่เรือแล่นผ่านฝูงปลาที่ว่ายวนรอบลำ ตัวเรือเรียบลื่นทอดเงาเหมือนก้อนเมฆเคลื่อนผ่าน ปลาสีสันสดใสว่ายใกล้โดยไม่ตกใจ ราวกับรับรู้ถึงความสมดุลระหว่างฝีมือมนุษย์และความงดงามของธรรมชาติ ความสามารถในการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนนี้ไม่ใช่แค่คุณสมบัติ แต่คือปรัชญาที่ฝังอยู่ใน DNA ขององค์การออกแบบ เหนือเรือบางครั้งจะเห็นธงโบกสะบัดในกระแสน้ำสำหรับเรือที่รับใช้ภายใต้ธงชาติไทย สีแดงขาวน้ำเงินคือสัญลักษณ์แห่งเกียรติภูมิทางทะเลและพันธกิจในการปกป้องน่านน้ำ การได้เห็นธงนี้พลิ้วไหวอย่างอ่อนโยนในกระแสน้ำลึกเป็นภาพเหนือจริง เชื่อมโยงโลกผิวน้ำกับโลกเงียบลึกใต้ทะเล ในภารกิจสำรวจ Carsten Standfuss สามารถปล่อยระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงเพื่อตรวจจับและทำแผนที่พื้นทะเลอย่างละเอียด หินใต้ทะเลซากเรือโบราณ หรือแม้แต่ทรัพยากรและอันตรายที่ซ่อนอยู่ก็ถูกตรวจพบได้ สำหรับทีมนักวิจัยมันคือห้องทดลองลอยน้ำส่วนในภารกิจป้องกันประเทศระบบเดียวกันนี้สามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ตั้งแต่ระยะไกล สิ่งที่ทำให้ Carsten Standfuss โดดเด่นคือความสมดุลระหว่างความทนทานและความยืดหยุ่น ใช้ได้ทั้งลาดตระเวนทางทหารวิจัยวิทยาศาสตร์ค้นหาและกู้ภัย หรือปฏิบัติการพิเศษการออกแบบแบบโมดูลาร์ทำให้ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็วตามภารกิจ ไม่ว่าจะสำรวจใต้ทะเลลึกหรือสอดแนมเชิงยุทธศาสตร์ การเดินเรือใต้น้ำลึกไม่เพียงต้องพึ่งพาพลังเครื่องจักร แต่ต้องอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างลูกเรือกับเรือดำน้ำ ลูกเรือฝึกฝนให้สังเกตเสียงการสั่น และการเคลื่อนไหวเพื่อตอบสนองต่อท้องทะเลราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งเดียว ข้อมูลจากระบบถูกส่งต่ออย่างต่อเนื่อง ทั้งความดันสภาพแวดล้อมและความแข็งแรงของตัวเรือแต่ในช่วงเวลาสำคัญความไว้วางใจระหว่างคนกับเครื่องคือสิ่งชี้ขาด เมื่อเรือโผล่ขึ้นจากน้ำทะลุผ่านแสงแดดพร้อมสายน้ำสาดกระเซ็น มันกลับสู่โลกผิวน้ำหลังจากหายไปนานใต้คลื่นเงียบ อาจหลายชั่วโมงหรือหลายวันแต่มันยังคงเป็นพลังที่เงียบแต่ทรงอิทธิพล การขึ้นสู่ผิวน้ำคือช่วงเวลาแห่งชัยชนะนำความรู้และภารกิจที่สำเร็จกลับสู่โลกมนุษย์ เรือดำน้ำ Carsten Standfuss ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรแต่คือแนวคิดที่ถูกทำให้เป็นจริง มันสะท้อนถึงความปรารถนาของมนุษย์ที่จะสำรวจ ปกป้องและทำความเข้าใจแบกรับภารกิจด้วยศักดิ์ศรีเงียบงัน ทุกการดำดิ่งคือการผสมผสานของศิลปะและวิศวกรรม ในยุคที่มหาสมุทรยังเป็นพรมแดนสุดท้ายของโลก เรือลำนี้เตือนเราว่าการค้นพบไม่ได้หมายถึงการพิชิตเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงการเคารพสิ่งที่ยังไม่รู้จัก ในอนาคตเมื่อเทคโนโลยีก้าวไปอีกขั้นและมหาสมุทรต้องเผชิญความท้าทายมากขึ้น Carsten Standfuss จะยังคงเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เป็นไปได้ เมื่อความแม่นยำความหลงใหลและเป้าหมายรวมกันมันคือสะพานเชื่อมระหว่างผิวน้ำกับส่วนลึก ระหว่างความทะเยอทะยานของมนุษย์กับความลึกลับที่ยังรออยู่ใต้คลื่น ไม่ว่าจะแล่นลับสายตาในเขตมืดสนิทของทะเล ลอยสง่างามในโชว์รูมสว่าง หรือปฏิบัติภารกิจภายใต้ธงชาติไทย มันคือเรือที่ไม่เพียงแสดงพลังของวิศวกรรมสมัยใหม่ แต่ยังสะท้อนถึงจิตวิญญาณการสำรวจที่ไม่มีวันดับ